กับฮัลโหลกับ
ไหน Alwaysme
มีมาแล้ว
ทำไมมันดีเลยยังวะ
ที่เดดีเน็ตกูกาก
อ๋อนึกว่ากลัวดักกลัวโดนดักไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่าดักอะดักมาเลย
ไม่มีใครดักกันไหม
เออกูยิงตายหมดเลยดักอะ
Match found.
เลยดีไงเดี๋ยวกูปรับดีเลยไงวะ
ฟิลก็ไม่ว่างไอ้ฟิลไอ้นี่ไปต่างจังหวัด คุณให้ผมเล่นตัวอะไรครับ
ได้
ตัวอะไรดีอะ ตัวไหนดีอะ นี่ตัวนี้โหดสุดในเกมแล้วน่ะ
อะไรวะ อ๋อ แรงนี้ ข้างต่ำเนี่ยเจอแต่ผู้เล่นแรงบอลครับ
ไม่มีคนดังมาแบกว่ะไอ้เหี้ยมึงเห็นชื่อคนนี้ไหมคนข้างๆไซเฟอร์อะ
เดี๋ยว
ตัวจริงอะมึงดูดิดูชื่อดิไอ้เลยน่ะ
แต่กัน245เอสอะ
ไม่ใช่ ข้างๆไซเฟอร์อะ
ข้างไฟเฟอร์ก็มีอยู่คนเดียว
ใครอะ
คือช่องกูดินะ ข้างไฟเฟอร์นะมีไอโซ่อยู่
มึงชื่ออะไรวะ
ไงเนี่ยยังไงเนี่ย เจอตัวเลย อ่ะ เกือบ
They have no idea how
เหี้ยเกือบโดนสโมกสอง
อ๋อคือ
อ่ะ
ไอโอเคอะกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย
heartless I am.
กูที่ไอโอเค
โอเค
ไอดีนี้ ไอ เหี้ยอะไรมึง
กินซีโน่ฮันเตอร์
กินแบ็กอีดิชั่นเนาะ แตกฟรี
เพื่อนเพื่อน AFK เพื่อน AFK
ไป
เปิดตามเปิดมาตาแรกเฮ้ยไม่ AFK ว่ะ
ถอนปากเนี่ยกูถือเป็นลำกล้อง
Reloading.
ไปเลย
Smoke's down.
Focusing.
เนี่ย
Reload.
Enemy spotted A. Reloading.
ซ้ายหนึ่ง หลังให้หลังให้หลังให้
Reloading.
เหี้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บ105 105บิด105โดนหัวเม็ดหนึ่งอ่ะ มันนึกว่ามีตัวเดียวเฮียมีสองตัวเลย
แจ้งตำแหน่งดิ
อยู่ในไซต์อ่ะแต่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไซเฟอร์ แถบมาไม่พูดสักคำ
Spike planted.
Cage trigger.
อีป่าบงครูอะ
เลือดโลหมดเลยอ่ะคุณดูเลือดเซอร์ว่าดิ ตายถ้าไซเฟอร์ตายก็แพ้ เชื่อ
ไม่แจ้งสักคำอ่ะของจริงไซเฟอร์ตัวเนี้ย
ติดแถบตรงสไปร์เหรอวะ
ต้อง
Last player standing.
โอ้โหฉลาดไว้ที่ไปยืนที่โล่งเฉยเลย
ตายหาย เฮ้ยเขาใครกูเพิ่งเห็นใครเขาติดกล้องตรงนี้วะ
ติดได้มันติดได้แต่ว่าเนี่ยมันหลอดเนี่ยเมื่อกี้มันไปยืนที่โล่งๆ
มันไม่ติดแบบมุมบนมุมว่ามันจะได้เห็นทั่วเลยแบบไอ้มุม
Listen for the wind. It will tell you where their jet is.
ก็อยากเห็นทั่วไงอยากเห็นคนกู้สไปจะได้ยิงทะลุสโมอง
อ๋อ
รู้เหมือนกันนะเล่นเหมือนกัน
ดูแล้ว ความฉลาดใช่ไหม
อาจจะมั่วไปบ้างครับ
มันมึงปิงยังวะ
126เฮ้ย101แล้วเอาวาร์ปกูแล้วกูวาร์ปแล้ว
Watch and learn.
ทิ้ง200ได้นะ ก็เพิ่มความลำบากในการเล่นนะ
Smoke's down.
Revealing area.
Reloading.
There they are.
Making cover.
ไปซ้ายมีเว้ย
Reloading.
ไอ้เนี่ย
Show me a target. Down and out.
อีกปะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
Launching smoke.
โอ้โหไซเฟอร์ได้ปืนไป
Destabilizing.
เฮ้ยสมองข้าง มีเจ็ดโลมาก
Feeling sight.
Enemy down.
Spike down A.
ไม่ถึงกับโลแต่ว่าโดนหัวมันนึง
Enemy spotted A.
อะ
One enemy remaining.
โอ้ยควายเอ้ย
ไว้ดูไว้ไซเฟอร์ตายอีกตัว
ดูเลยกูท้อ
All dead.
เฮ้ยมึงซื้อแวนดอลเห รอ
And I'm still hungry.
ได้ฟรีมา
เอาได้ฟรีเย็ดมีดที่อะไรวะ
Never count out the underdog.
ไม่นานนี้ป่ะไม่นานนี้ป่ะเหมือนไม่นานเลย
แต่อันนี้มีนานแล้ว
นานเหรอนานขนาดนั้นเลยเหรอ
นาน ก่อนกูจะลงแรงได้อะ
ไม่ใช่
ก่อนกูจะเวล22ไอดีเก่า ไอดีจริงที่อันนี้
ตอนนั้นไม่เอาละตอนที่กูยังไม่เล่นเลยใช่ไหมล่ะ
ใครให้มาไม่รู้ ตอนนี้กูยังไม่เล่นเลย กูเพิ่งเล่นเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว
ไม่นานนะ
They'll break with the right pressure.
นานนะ แล้วก็นานอยู่เพราะกูเพิ่งเล่นนะ
Scanning ahead.
Launching smoke. Reload.
There they are.
ไม่มี
เดี๋ยวมีหลังกล่องอีกเชื่อกู เฮ้ย
Deploying drone.
Focusing. Target down.
ไป
Cutting their vision.
Breaking them.
Enemy spotted A.
Breaking them.
Spike planted.
Cutting their vision.
เฮ้ยขวามีว่ะ
Reloading.
กูดูไซเฟอร์ไอ้เหี้ยติดกล้องที่เดิมอีกแล้ว
Reloading.
One enemy remaining.
เป็นในไซต์
You were barely worth the effort.
Revealing area.
Reloading.
We showed them their place. Now keep them there.
ไอดีนี้ดีว่ะผมนะ
เพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่มเหรอเพิ่มอัตราการยิงนะ
อ่าดีดีดีขนาดนี้
มันไม่ปาที่เดิมอะกูยิงไม่ได้ไม่ได้ปาอยู่ที่เดิม
Reloading.
No prisoners.
เออผมเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็
Smoke's down.
Revealing area.
สแกนมาแล้ว
Reloading.
Reloading.
มีตัวอยู่ในป่าเหรอเออดี มาก
Still in sight.
Show me a target.
Deploying drone.
Cutting their vision.
ก็ปิ่งเฮียเหรอ
Headshot. My ult's ready. Stand aside.
Spike planted.
One enemy remaining.
My ult is ready.
แฟงนินจาอยู่แล้วก็แฟง
There.
นี่ไง
I guess that's it. My ult
ปิงอะไรวะใช่ละ
Reload.
Deep breaths, everyone.
กินโคตร
Your hearts are pounding.
จะไปเตะสายเน็ตเล่นนะ
Reloading.
อันนี้คือมึงทำครบปิงหรืออะไรสมาธิสั้นอีกแล้วสมาธิสั้นอีกแล้วทุบกำแพง
Reloading. Ready.
หายปิง122ได้
ไม่มันไลน์ปิงใช่ไหมหรือ
Fully smoked.
Get out of my way!
เออเปลี่ยนสิ
Scanning ahead.
แม่งอะรู้เรื่องอะ
Enemy spotted A. No distraction.
มากไหนวะ เจ็ดอะ
Down.
สูงเหรอ
Cutting their vision.
เฮ้ยเฮียกูแพ้ได้ไงวะ
Reloading.
อันนี้เออจังเลย
Take flight.
Tripwire destroyed.
โอ้โหเฮียตัวล้วน ปิงอะไรวะ
Last player standing.
ว่าจัดละเจ็ดอะ
Spike down A.
รู้แล้วปิงอะไร
คือมีทั้งอันตีทั้ง
Where is everyone hiding?
อะไรไม่รู้ แพ้ได้ไง
Lead us to victory, Brimstone.
เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน
Reloading.
เอาเป็นแฟนทอมสุดสวย
skin อะไร skin ที่มีเพลงอะ ไม่มี skin เยอะใช่ไหม
เยอะมันของฟรีได้มาฟรี
อันนี้ skin ฟรีเหรอ
ไปนี้ที่กินฟรี
ไม่ใช่เลย
เอาไปกดดู
I hope this one's exciting.
เดี๋ยวเอาปืนคืนผมเลย
ทิ้งไงวะ
Launching smoke.
Reloading.
รอตั้งรับ
ถ้าเราไป
Still in sight.
Scanning ahead. Found them.
Reloading. It's you and me.
ก็หลอนหลอน
Show me a target.
แตกได้ไงวะ
Reloading.
ว่าไปบีดีกว่า
เพื่อนดิ ปิงอ่ะ
ปา skill เพื่อนเข้า เฮ้ย
ปิงอะไรขนาดนั้นวะ มั่นใจนะว่าทุกตัวอยู่ตรงนั้น
โอ้ยเจ็ด ตอบสนองดียังวะ
Last player standing.
ปิงอะมันปิงกับปิงจัดเลยมึงดูปิงกูดิ
เออเห็นละร้อยร้อยสองร้อย
เดินไปว้าไป
ฝั่งนู้นเจ็ดน่าจะโหดอยู่ โหดกันทุกคนอะ
30 seconds left.
เจ็ดโหดเลย
เอ็มบอทคือใครวะ
ไหนของมันวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยปิง ยังเดินไม่โผล่ขอบกำแพงเลยเมื่อกี้
The enemy only looks composed.
ยังแดงขึ้นมาโอเคกูรู้เลย
Their hearts tell a different story.
เอาไงดีปิงเอาไงดี
ปิงนี้ต้อง
กูบอกว่าไปขอช่องไอ้ฟ้ามาไลฟ์ TikTok ดีกว่า คนมันดูเยอะกว่านะใน TikTok อะ
ก็ TikTok คนดูเยอะกว่า
อาจจะไม่ปิงด้วยมั้ง
يلا مشينا.
Right here. I have retrieved the revealing area.
Fully smoked.
จะเข้าบีกันเหรอ
Enemy spotted C. Open up the sky.
เฮ้ยมัน ulti อย่างนี้เลยเหรอ โหจัดอะ
เดี๋ยวมา
Cutting their vision.
ไปอยู่ข้างบน เข้ามาเดี๋ยวครับ
Cutting their vision.
กูไม่มีใช่ไหม
Last player standing. Spike down. C.
โอ้โหมันปิงอ่ะ
สวย ดี
You had your fun.
กระสุนกระสุน
My turn.
อื้อหือมันปิงชิบหายยิงไปว้าไปใครมันทำอะไรกับสามอีกวะ ถึงกูวะ
I'm ready.
กูเห็นมึงปิงจริงอ่ะแต่กูคิดว่ามึงจะอ้างเหมือนไฟฟ้าไงแม่งปิงแค่40แม่งอ้างขึ้นมาเดินไม่ได้เลย แค่มันมีพัดไม่ไหวจริงว่ะ
สายมาสายมา
โทรหาตัวโทรหาตัว
Now, where
เมื่อวานมึงไลฟ์มึงปิงปะล่ะไม่ปิงเลยใช่ไหม
Launching smoke.
แนววันนี้ไม่มีคนมาตากผ้า
Scanning ahead.
ตากจะกินของตากผ้ากูอ้อม
Can't use that.
ข้างซ้ายแปดโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยปิงแดงตอนยิงเฉยเลย
I got it.
กูตาลมแปดได้เหี้ยเป้าวาร์ปโอ้โหจบเลยชีวิตกู
Where is everyone hiding?
Don't worry. I got the straggler.
วางเป้ากลางหัวไอ้เหี้ยเป้าวาร์ปสัตว์ไปอยู่ข้างกล่อง
Forgive me if I overextend. Old habit.
Need a drop.
เมื่อกี้มันจะกดเมื่อกี้ไซเฟอร์มันกด ulti ใช่ไหมกดทำไมวะเหลือตัวเดียว
I have money. I need this.
Need a drop. Thank you.
โอ้ปิงปิง
Safety's off.
อีไม่มีใครเก็บไปแล้ว
โอ้106
Scanning ahead.
มันอยู่ตรงไหนวะปลาตรงไหนวะ
ฟ้าติดแพง
Enemy spotted. Smoke's down.
Focusing. Destabilizing. Disappear.
เหี้ย
Smoke's down.
Reload.
Dim beacon here.
Still in sight.
Molly.
Our spike carrier is killed.
Spike down A.
Insect.
I have retrieved the spike.
Who else? My ult is ready.
Off your feet!
Last player standing.
โอ้โห
เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เมื่อกี้ยิงหัวโค้งไปแล้วเม็ดหนึ่งพัดทำไมมันดอกวิ่งมันเข้าหัวทำไมมัน126อ่ะปกติมันดอกเม็ดเดียวตายไหมเหรอ
รู้กำแพงไง
อ๋อมันโดนกำแพงเหรออ๋อถ้ามันโดนกำแพงอันนี้มันไม่เต็มเลย
โอ้โหปิงอ่ะไอ้ว่าเลดปิงอ่ะ
ไม่งั้นตายแล้ว
ยิงไปว้าไปอ่ะแม่งมันตายหมดแล้วเหี้ยกู15 คิวแล้วตอนเนี้ย
เออแม่งไอ้เหี้ยที่มาไหนไม่รู้สกิลที่อะไรก็ไม่รู้
โอ้
ไอ้กูต้องไปกับบิมสโตนไหม
กันบอกบีเหรอวะ ตาม
มึงจะฟังบิมสโตนใช่ไหมมึงจะฟังบิมสโตนใช่ไหม
หน้าบอกอ่ะหน้าแจ้งอ่ะหน้างอน
Our spike carrier is killed.
Spike down B.
โอ้โหมันปิงโอ้โห
Last player standing.
เฮ้ยบีเจเอ็ดใช่ไหม
มึงสามารถดูไลฟ์กูได้นะว่ากูปิงขนาดไหนเมื่อกี้กูเล็งเข้ากลางกระบาลแล้วแต่ว่าเป้ามันวาร์ป
เพื่อนทำอะไรมานี่ทำไมอ่ะ save ปืนเหรอมีด้วยเหรอ save มาเนี่ย
โอ้
Die.
เจ๊เจ๊รอรอเดี๋ยวเดาแล้วหยิบแล้ว มาซ้ายน่ะซ้ายมึงอ่ะ
Thug.
ดูมาแล้ว
Revealing area.
อ่ะขวาก็มาเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอะดูจากโอ้โหลูกซอง
Three gone.
ไอ้ยี่นี่มันดวงดีจังวะ
ถ้าลูกซองมันยิงขนาดนั้นมันตายด้วยเหรอ
ตาย
ใช่เหรอมันยิงโดนสามมันโดนเกาะสามมัน
มันไม่ตายไงยิงหามันจะตายไงไก่ที่ผาย
30 seconds left.
ก็หาฟรีไฟโดนหัวเต็มมันไม่ตาย
อ้าวเดี๋ยวลงกล่องไม่เป็นด้วยเรียบเลย
ตายห่า
My quiver is never full.
แพ้ได้ไงแพ้ได้ไง
โอ้ปิง
Reloading.
รหัสมันปิงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าแล้วสรุปเมื่อวานมึงปิงไหมหรือไม่
Fully smoked. Stim beacon down.
Get out of my way!
เอ้ยทำไมกูถือปืนไม่ได้วะ
Reloading.
อ๋อกูใช้ปืนพกก่อน
เก็บสไปร์ด้วยวะจริงวะ
ใครไม่เก็บแบบไม่เก็บ
เฮียบีมนี่เอาเฮียไม่ได้เลย
บีมยิงโคบตายไม่เก็บปืนโคบอะโคบมันดอกนะเพื่อน
Cutting their vision.
เอาดี
Camera taken out.
เอาเพื่อนกูหน่อยกลัว
มันปิงอะปิงอะไรวะ
You're done.
เฮีย
My
One enemy remaining.
Reloading.
เจ็ดมาเจ็ดมา
มันวาร์ปอีกแล้วมันเป็นอะไรวะ
Be at rest.
ไอ้เหี้ยวาร์ปชิบหาย
Last round before the switch.
Buy all you need.
ขอได้นะ ขอได้
Need a drop. Thank you.
ไม่ได้ มึงเล่นเดี๋ยวนี้เล่นแต่แพนทอมปะ
I have money if you need.
I have money.
เข้าไซบีอะ
ปืนมันหล่ออะ
ยิงตัวดิลูกเว้ยวันดอลยิงหัวไม่ได้แล้วมันปิงไอ้เหี้ยมึงดูปิงกูดิ
Reloading.
เออเห็นละร้อยร้อยร้อยบวก
Reloading.
ปิงมันนิ่งไม่ว่านะร้อยหนึ่งนิ่ง
Stop their breach at all costs.
ไอ้เหี้ยอันนี้ ไม่นิ่งเนี่ยมันเด้งเรื่อยๆเลย
โอ้ 300 300แล้วน่ะ
เออมันเด้งเรื่อยๆเลย
300น่ะ
Revealing area.
Reloading.
There they are.
ปิงเยอะแต่นิ่งยังพอได้อะอันนี้มันแกว่งไปแกว่งมา
Reloading.
ต้องยืนรอปิงหายอ่ะไว้เข้าซ้ายฮะ
Reloading.
Cutting their vision.
Distraction.
They will cower. See nothing.
ไว
อุ้ยเหี้ย คมวะ
One enemy remaining.
ถ้าติดแท็บไม่ตายนี่ก็หลอนละ ไม่ตายวะ
Off your feet!